ไปแก้บนแล้วก็จุดเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีเลขธูปเพิ่ม
อ้าวนะพรุ่งนี้จะได้มีเลขธูปนะครับเด้อ
พรุ่งนี้ลุ้นเลข ธูปนะครับ
ติดตามครับใครอยากได้เลขธูปคอมเมนต์มา
รอติดตาม นะครับคอมเมนต์ไปเลยครับเด้อ
นะ
นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปซื้อผลไม้ก่อน
ครับพรุ่งนี้นะครับ
ไปซื้อผลไม้ก่อนครับ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
จะได้รู้เลขธูปแล้วนะครับเนาะแล้วมีความฝันแง้มๆมานิดนึงนะครับเด้อเข้าไปดูในคลิปเอา
ครับ ครับ ยังไม่ได้จุดครับเพราะว่าผมยังไม่แก้บน
VIP มาแล้ว VIP นี่แหละ VIP ครับคนที่เดินทางมาในวันพรุ่งนี้นะครับ
นะครับร่วม
อืม
จะได้ตัวเลขจากอาจารย์เลยตัวเลข
ที่เขาร่วมทำหอกมาแล้วนะครับตอนนี้เราน่าจะได้อ้อมสำนักละหอก คนทำบุญมาหลายนะ
นะ
หลายมากเยอะมาก
ครับคนทำบุญมาเยอะมากครับ
ขออนุโมทนาบุญด้วยครับแต่ก็จะแบ่ง
ช่วยสมทบทุนในการทำ
ไม่ทันครับ
ไม่ทัน
หอกมาถวายปู่
ไม่แน่เนาะอาจารย์งวดนี้เข้าสามตัวอาจจะทำหอกให้
องค์ดำนะครับ หอกอนันตเศรษฐ์
ปู่องค์ดำเก้าเศียรองค์ใหญ่อยู่หน้าปู่อนันตะนะครับ
น่าครับ
อืม
ถ้าเข้าสามตัวนะ
อย่าถวายเพิ่มเลยครับหอก
ถวายเพิ่มเลยถวายเพิ่มถ้าเข้า
เอาอ้อมนี่ก็ได้จ้ะ
สามตัว
ครับ ถวายให้ย่า
ครับ
แล้วก็ตามตัวจะไปถวายย่าแบบนี้
ครับ
ใส่น้ำกัน
ครับคืนนี้อาจารย์จะ
เอานะครับพรุ่งนี้
จุดธูปนะครับ
ลุ้นเลขธูปนะครับ
พรุ่งนี้ลุ้นเลข
ก็รอติดตาม
เลขธูปพร้อม
ธูปครับ
นะครับพี่
ความฝัน
FC ทุกท่านนะครับ
ใครมาจะได้เห็น
นะจุดธูปเสร็จก็ต้อง
เดี๋ยว
เลขธูป
มีความฝันตามมานะครับ
แอดมิน
อาจารย์
จะมี
เดี๋ยว
จุดให้พรุ่งนี้นะครับ
แง้มมาแล้วครับ มีแง้มมาแล้วมีแง้มแล้วครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับเด้อวันนี้
วันนี้ก็จะมี เลขธูป
แง้มว่ายังไง
มาอีกนะครับ
ไปดูในคลิปแล้วกัน
แง้มว่ายังไง
ไปดูในคลิปนี้ ไปดูในคลิปเลยครับเด้อ
พี่กบบอกว่าทำทัน
วันที่16นะ
วันนี้ก็เข้ามาดูคลิปนะครับ
คำถามวันที่ 16นี่เหรอ
ใครมาก็
16ที่จะถึงเนี่ย
ทันหอกันนั่นเสียทันพอดี
เลขธูปอาจารย์ไปนะพรุ่งนี้
ทันมัน
อ๋อ
ทันมันประมาณ15 16ทันพอดี
ทันอยู่เอาโอเคครับ
พี่กบจะมาเอง
ครับเอา
แล้วก็
ถ้า
15เราก็แห่กันเหมือนเดิมเราแหละอันแห่ใหญ่นะไม่เกี่ยวกับเรานะ
ไม่มีเวลามาก็ ดูในเพจนะครับ
ครับ
เพราะเราบนเราก็แห่แต่ยูทูบเบอร์เราพวกเรานี่แหละอันนี้
พวกเรานะครับ
ครับ
ผมว่าปู่ชอบอ่ะ
ตูชอบเนาะ
ห่อแล้วแห่เราได้ไหม
แห่ลากลำโพง
ติดตามทางเพจนะครับ
ทาแป้งเต้นของเราแบบ
ตรงนี้จะมีเลขธูปนะครับ
ไม่ต้องแบบสนุกเล่นๆเราได้แต่ว่ามีคนจัดให้แล้วแม่ค้าจัดให้แล้ววันนั้น
ครับ
อเมริกาเจอ
ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้อีกเนาะ
ที่นะครับ
เอานะครับก็
คือปู่ชอบแบบนี้แล้วก็ผมมองทีเนี้ย กองยาวผมมีความรู้สึกดีกว่ารถแห่ยังไงไม่รู้
อืมครับ
พี่กอบ ทุกช่องเลยตอนแรกอยากได้กองไอ้รถแห่แต่ว่าพอมองไปมองมารู้สึกว่าพอเอากองยาวแล้วความรู้สึกเหมือนปู่ชอบเหมือนเรา
ครับ
เหมือนมันสงบดี นะครับรถแห่ก็คิวไม่ว่างด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ รู้สึกว่ารอบนี้ลองดูว่ากองยาวอาจจะเปลี่ยนเป็น3ตัวก็ได้เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเรามากไหมมันไม่วุ่นวายดีขนาด
ครับ
อ๋อมีความมั่นใจว่าปู่จะให้3 ตัวตรง
มีความเพราะว่ากองยาวก็จะมีแต่พวกเราแหละเด็กๆก็ไม่ค่อยเยอะที่ใส่สั้นใส่อะไรนะครับ
ครับ
แต่ก่อนรุ่นหวยเข้าอาจารย์ก็เปิดกองยาวนะ
อืม
เนี่ยเพราะว่า
ใช่
กองยาวเนี่ย
ผมเราสังเกตเราเปิดกองยาวกันไหม
ถ้ารถแห่แล้วมันมีเด็กใส่สั้นใส่
ก่อนจะเปิดกองยาวนะ
แต่งตัวไม่เรียบร้อยเนาะ
ใช่ครับภาพรถแห่มันจะมีแบบ
แมนครับ
แบบ
นั้นแล้วก็
กองยาวเนี่ย
นั้นอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่ากองยาวผมว่าไม่ค่อยมีครับ
อืม
เพราะว่าแล้วก็สังเกตจากเราล่างลำโพงเราเปิดกองยาวนั่นน่ะ
ครับ
มันก็เลยรู้สึกแบบเดี๋ยวลองดูถ้าได้3ตัวก็ยาวไปเลยทีนี้
ยาวเลยยาวเลย
ยาวเลย แล้วก็การแห่ก็วันที่9ครับวันที่9วันเสาร์ที่9บ่าย 3ก็เดี๋ยวประชุมกันน่าจะให้ลูกศิษย์รออยู่นี่เลย เพื่อไม่ให้วุ่นวายเราก็ไป
เริ่มจากนู้นมา
แห่ของเรามา
ครับ
มีแต่ทีมเราไปแห่มาขี่รถมา
แล้วก็ให้ทีมงานนั่นจัดหม้องจอดรถ
เพราะว่าที่ไม่ให้ลูกศิษย์ไปเพราะอย่างเงี้ย ให้เขาจอดรถแล้วอยู่นี่เลยถ้าไปแล้วกลับมาใหม่เดี๋ยวหาที่จอดยาก
อ่ะนะครับ
มันจะเป็นวุ่นวายเนาะ
แล้วคนก็เยอะรถวิ่งไปวิ่งมา
แจ้งข่าวนะครับวันที่
ก็รอ
สวนกันไป
9นะ
อยู่นี่ก็
สวนมา
ครับรออยู่นี่นะครับเด้อ
เราก็ขึ้นไปลานเลยก็ได้เพราะว่าเดินขึ้นลานเลยเพราะว่าเดี๋ยวเดินตามถนนชาวบ้านใหญ่เพราะมัน
ครับ ได้อีกเนาะ
อืม
กีดขวางการจราจรเราเอาไม่อยู่
ร้านมันจากร้านมันวะคือเก่าเริ่มจากร้านมัน
ครับ
มันกีดขวางการจราจรเนี่ย
ว่า คือเก่า บอก
เนี่ยมันจะเขาจะแก้ปัญหายังไงเขาจะแก้ปัญหายังไง
อะไร แต่ซ้ำไปหนาไม่หลังกับกันตัวเอง
คือ มันแก้บ่ตกครับ เพราะว่าคนมัน
บ่ฟัง
บ่ฟังอยู่แล้วเพราะว่า
คนก็อยากไปแห่กับอาจารย์เนี่ยถ้าไปลงแห่ตรงนั้นมาจะบอกไม่ให้ไปแห่ก็ไม่ได้แล้วก็ต้องอยากแห่ตามอาจารย์นี้
แกมันพ่อยีอยู่ที่วะ
หรือว่าเฮาน่าจะฟังบ่เฮาให้ย่างเลนเดียว
ถ้าแห่ก็ต้อง ให้กั้นให้เดินเดียวอาจจะ
สิบ่ฟังหรือบ่ เฮากั้นกล้วยเลย
เอากลวย
ครับ
แล้วก็ขึงเสือกเลยเฮาต้องกั้นเล่นขวาไว้
มาตั้ง ใช่
เฮาเฮ็ดได้อยู่ดอก
แมน แมนแมน
เฮามีความสามารถอยู่ลูกน้องเฮาออกมาเพิ่ม
แมน
ครับแล้วคือเราต้อง
ไอ
แจ้งแบบ
แจ้งก่อน
แจ้งก่อนนั่นแหละ
คือต้อง
แมน
ต้องแจ้ง
เราต้องแจ้งเขานี่
ย่างประชาสัมพันธ์เลยก่อนที่ซุ้มผมสิมา
ครับ
ไอ้ทีมหนึ่ง
แมน
กักคนไว้เลยให้อยู่เลนเดียว
แมน
แล้วก็คือ
ห้ามแตกแถวผู้ใดนี่ก็เดี๋ยวเอาตำรวจมาซอย
อยากเสนออาจารย์คือว่าอยากให้ตำรวจเขาอยู่หัวอยู่ท้ายเวลาโบกรถเขาจังสิฟังกันถ้าเขา
แม่น
ไว้รถ
เออใช่ใช่ต้องตำรวจแหละ
ไปโบกเขาบ่ฟัง
เดี๋ยวให้ตำรวจ
ต้อง
ถ้าพวกเรานี่ไม่ได้หรอก
มา
ไว้รถซ้ายขวาไอ้
เดี๋ยวขอกำลังมา
อืม
มาคนละทางสวนกัน
ครับ
เขาต้องใส่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจังสิฟังแต่ว่าถ้าไทเฮาน่ะเขาบ่ฟังแน่นอน
ยังสิ
ครับ
บางคนก็สิแบบ
ต่อให้เสียงแหบก็ไม่ได้หรอกไม่ก็เราหรอก
แม่นครับก็คือ
ถ้าตำรวจนี่
งานจากร้านมันมากก็ได้อยู่ประมาณ
แต่ว่าถ้าตำรวจเดินผ่านไม่ต้องทำอะไรแค่มองตาก็ต้องลบแหละ
ครับ ก็เดินฝั่งเนี้ยฝั่งขวาเนี่ยร้านกาแฟเนี่ยฝั่งนี้แล้วก็เอากลวยกันแล้วก็เดินฝั่งเดียวห้ามล้นมาล้นมาคือด่าอย่างเดียว
ครับ อืม
แล้วก็ทางเฮาก็บินโดรนพร้อมบัดนี้รอบนี้
เดี๋ยวเอาโดนในแจกมาบิน
ครับให้แจ้งมาบินให้
นั่นมุมสูงครับมุมสูง
จบ เราก็น่าจะได้แถวยาวเพราะว่ามันเลนเดียวเราก็จะยาวไปอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ
ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะครับเนาะ
โอ้ผมว่านี่ มากกว่างวดที่แล้วนะคุณเนี่ย แต่ว่างวดที่แล้วมัน
มันมีเพจปลอมไปลงว่าวันที่8ไงเห็นไหมมันกวนเรา
อืม
อ๋อ
มันก็กวนไปเนาะมันลงวันศุกร์เราแห่วันเสาร์ดูวันศุกร์คนจะมานะคอยดู
อืม
อืม
วันเสาร์เด้อครับเด้อเดี๋ยวผมประกาศอีกรอบหนึ่งวันเสาร์
วันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม
ประกาศด้วยกันแต่ว่ามันมีเพจปลอมแล้วคนเสือกดูเป็นล้าน
2566 นะครับรถแห่
อืม
ไม่ใช่รถแห่นะครับเป็นกองยาว
ครับ ผมคิดว่าเอ้า
มันก็ไม่
ลองดูเพราะรถแห่เราเคยมาแล้ว
กองยาวแก้บนปู่องค์ดำ
ครับ
แล้วเรายังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่
ไปนั่งดูโอ้มีแต่วงเล่าเนาะเต็มหน้าเวทีเลย
มันก็
อืม
โดนด่าเยอะ
ไม่โอเค
ใช่
อืมวงเล่า
เท่าไหร่
ส่วนมากอะไรส่วนมากถ้าเป็นรถแห่วัยรุ่นเยอะ
ใช่
เยอะเยอะจริง
เออ
แต่ว่า
วันที่เก้า
กองยาวนี่ก็อนุโลมห้ามถือเหล้าเข้ามาในสำนัก
อาจารย์
อืม
กองยาวยังมีเหล้าอยู่เหรอ
ชาวบ้านเขาก็ต้องคืบอยู่หน้าถนน
มี
คนอีสานมักม่วนจั่งใด
ได้
เนี่ย
ก็มีคือเก่าครับ
ครับ แต่
ต้องมี
อืม
ว่าก็
อยู่แล้ว
ขอกฎเลยว่าเดี๋ยวให้ครูพระอินทร์อยู่ห้ามถือเหล้าเข้ามาในสำนักผม
อืม
อืม
ห้ามถือเข้ามากินแบบเมามาอย่างนี้
โอ้โหอืม
ไม่อยากให้ทำนะครับ
บ่เหมาะสม
เราบ่มักครับคือ พญานาคเนี่ยบ่มักเรา
เนาะ
ไม่ชอบ
ไปกินที่ขบวนแห่กินที่ขบวนแห่
กินได้แต่ว่า จะมากินหน้าปู่ไม่ได้ แต่ว่าอยู่นั่นก็ได้อยู่เพราะว่ามันไม่ใช่บริเวณ
แล้วก็แห่สนุกสนานขึ้นลานจอดรถ
ครับ
ตำหนักครับก็พออนุโลมได้ แต่ว่า ตอนนี้ผมจะสำเร็จเนี่ย ผมอาจตัดสินใจว่าจะเลิกเหล้าตลอดชีวิตไง ผมก็เลยสำเร็จ
อาจารย์ตั้งปฏิภาณไว้ว่าจะไม่กินเหล้าตลอดชีวิต
ใช่แต่ว่าถามว่ายากวะ
ครับ
หูเกือบตายพี่ออกผมลงแดง
โอ้ ครับ
อาจารย์ก็เป็นวัยรุ่น้ก็ชอบสนุกเหมือนกันครับก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้
โอ ย อยากกินเหล้าหลายแต่ว่าก็คือว่าแหละแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่ไง
ได้ทุกอย่างเนาะ
บุญบารมีผมก็เลยสูงเวลาแล้วอาจารย์นอตตี้นี่ดวงแข็ง
ครับ
อืม
นะครับถ้าพูดไปเขาก็จะไม่เน้นว่าขี้คุยไม่ได้ขี้คุยครับเพราะงวดนี้เราคุยครับเพราะว่า
ครับ
เลขเราเข้าแม้บอก
อืม
เข้าไหม
จังไดก็ได้ดอก นะครับหลายคนว่าคุยคุยเฮ้ยงวดนี้ไกคุยแน่นะงวดเมื่อกี้กะ
<laughs>
ไม่กล้าคุยวันนี้นี่ก็ดวงแข็งก็คือว่า
ครับ
เหมือนเราจะล้มลงไปนะเราก็ขึ้นมาใหม่
ใช่ครับโอ้เนาะ
หลายคนก็ ผมเชื่อว่าหลายคนคิดว่าว่างวดนี้มันก็ไม่เข้าหรอก
อืม
แต่เรากลับเข้าแล้วเป็นตัวที่ผมชอบที่สุด แล้วก็ บนล่างอีกต่างหาก บนในคลิปคนถามว่าทำไมไม่ดีใจเยอะคือ ผมไม่ค่อยดีใจเยอะเพราะว่าผม ชอบเลข4ชุดมากกว่าครับ
ครับ
งวดนี้ออมสินก็เข้า ไทยก็เข้า นอยก็เข้าวันนั้น
ฮานอยก็เข้าโอ้โหน้อยก็เข้าอีก
ไม่เข้าแต่เรานะวันนั้น นะครับ ก็คือดวงเราแข็งจริง
ครับ
นะครับ บุญบารมี แล้วก็ปู่คัดคนคำนี้ใช้ได้ตลอดตอนนี้
โอ้ครับคุณ
ดูคัดคนนะครับ
เอา
ใช้ได้ตลอด
ปู่คัดคนอาจารย์นอตตี้ดวงแข็ง
ก็อย่างที่เห็นนะครับผลไม้จาก ที่เราเห็นนะครับ
หมดขั้นได้ซื้อ
มาทันในพรุ่งนี้ดิ
บารมีปู่ทั้งนั้นนะครับ
เอ๊ะว่าจะได้เลขถูกวันนี้ไม่ได้ซ้ำ
นะครับ ดู
ไม่
บารมี
มี
ได้เลย
ปู่องค์ดำเห็นไหม
ปู่ที่นำมาไหว้นะครับ เราไม่ได้จัดฉากนะครับ
พรุ่งนี้ก็ทัน
ลูกศิษย์นำมาไหว้นำมาถวายปู่องค์ดำครับ
ของจริงนะครับ เดี๋ยวบริเวณรอบนอกอีกนะครับ
จากผู้ที่โชคดี
ได้ไปเติมเกลือมา
จาก แนวทางของอาจารย์นอตตี้นะครับ
จะพาเดินไปดูนะครับ เดินไปดูบริเวณรอบนอกนะครับ
เขาเลือกเป็นอยู่ดอก
ได้ผมเคยไปซื้อน้ำเรื่อยอยู่
ผลไม้ที่ทีมงานเราจัดออกเพื่อที่จะให้
ปู่องค์ดำแสนสิริ
ก็ดีแหละเฮา
ลูกศิษย์อาจารย์
ไม่
จันทรา
มา
ดีวันหยัง
ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้
ไหว้ถวาย ผลไม้
โอ้มีตลาดจะใส่ไว้
ครับ
มันไม่มีที่
ไปร้องหายัง